โอ้โห ไทยเซอร์เบียต้องบอกว่ามันมากๆเลยนะทุกคน ใครตื่นเช้ามาดูเป็นเพื่อนแอดบ้างเนี่ย เกมวันนี้รู้เลยนะคะว่าไทยไม่ได้กดดัน ไทยเล่นจังหวะช้านะคะ ไม่ได้เร่ง เลยทำได้ดีมาก ในช่วงเซตแรกต้องบอกว่า ทำได้เทพมากๆ เปิดมาสวยบอลแรกสวยถึงแม้คะแนนจะแต้มต่อแต้ม แต่ด้วยความที่เราเล่นไม่กดดัน ในช่วงท้ายเซตนี่เป็นช่วงที่บีบหัวใจของแฟนๆวอลเลย์บอลมากๆเลยนะช่วงท้ายเซตแรกต้องแม่นต้องมีสมาธิมากจริงๆ ท้ายเซตแรกอะเซอร์เบียเสียเองนะ คะแนนมันเลยทำให้เราขึ้น set point ก่อนในเซตแรก โอ้โห เอาตรงๆเห็นแบบนี้แล้วพอใจมากๆ รู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมาเลยนะคะ จนไปถึงคะแนนดิวในเซตแรกค่ะ ไทยก็โอ้โหพอบอลแรกเข้ามือพรพรรณ พรพรรณแทบไม่ต้องวิ่งเลยทำให้พรพรรณจ่ายบอลสูตรทับ X ให้อัจฉราพรคงยศได้ดีทำให้กลายเป็น 25-24 หลังจากนั้นพอจะมา คะแนนสุดท้ายค่ะ ไทยก็บล็อกได้อีกทำให้เซตแรกเนี่ย ไทยชนะเซอร์เบีย 26-24 ค่ะ พูดได้เลยว่าในเซตแรกถ้าดูสถิตินะ เซอร์เบียเกมรุกดีกว่าเรา แต่เกมที่เราเหนือกว่าเซอร์เบียในเซตแรกคือเกมบล็อก ซึ่งเกมบล็อกเราอ่ะ 5 เซอร์เบีย 2 เนี่ยแหละทำให้เราชนะเซอร์เบียในเซตแรก มาเซตที่ 2 นะคะ เกมบล็อกไทยก็ยังทำดีตั้งแต่ต้นเซต บล็อกของไทยวันนี้กดดันเซอร์เบียได้ดีมากๆ และที่สำคัญในเซตที่ 2 บอลแรกก็ยังดี บอลแรกเข้ามือเซตเตอร์โซนอย่างพรพรรณดีทำให้เลือกจ่ายบอลสูตรได้หมดเลย และสวยมาก ถ้าบอลแรกเข้ามือพรพรรณนะ สังเกตเลยพรพรรณจ่ายบอลสูตรหมด และก็เป็นบอลสูตรที่หลอกบล็อกทางเซอร์เบียได้สนิทในช่วงต้นเซตของเซตที่ 2 นะคะแนนก็ยังเป็นแต้มต่อแต้มอยู่นะ ก็พูดได้เลยว่าไทยก็ยังเล่นได้ดีมีความสนุกสนานและรู้ได้เลยว่าไม่กดดัน หลังจากนั้นคะแนนเซอร์เบียมีห่างเราไปนะ ห่างเราไป 2 คะแนน แต่สุดท้ายเราก็พยายามไล่ตามเขามาจนได้ และคะแนนเขาเคยนำห่างเรา โอ้โห พอมาในช่วงกลางเซตค่ะ เซอร์เบียก็ผิดพลาดเยอะ และเกมบล็อกเราก็บีบเขาได้ทำให้พอเกมบล็อกเราบีบเขาได้ใช่ไหมเซอร์เบียจะต้องเน้นในการตียาวตีไปข้างหลัง เพื่อไม่ให้ติดบล็อกเรา คือเขาเน้นที่จะตีผ่านบล็อกเราเท่านั้น จนทำให้เขาผิดพลาดในด้านนี้ หลังจากนั้นโอ้โหคะแนนเราไหลเลย ไหลหนีเขาไปเลยค่ะ จนคะแนนมันห่างมากไปเป็นแบบ 16-12 จนสุดท้ายเนี่ยมาในช่วงท้ายเซต 21-14 คือวันนี้อะไรมันจะเกินต้านขนาดนี้ อะไรมันจะดีขนาดนี้ และบอลแรกทำไมถึงดีขนาดนี้ โอ้ my god ฝั่งเรานี่ยิ้มเฮฮาปาจังโกะเลยนะคะสำหรับทีมไทย ส่วนเซอร์เบียนี่โค้ชกุยเดนตินี่โอ้หน้าบึ้งตึงแบบไม่ไหวแล้ว คะแนนในช่วงท้ายเซตนะคะก็ เรียกได้ว่าถ้าดูตอนนี้นะ ก็ไม่น่าจะทันแล้วค่ะ ไทยประมาณ 22 เซอร์เบีย 17 นะ แต่พูดได้เลยว่าก็ประมาทเขาไม่ได้จริงๆ เราก็เปลี่ยนหน้า 3 ลงมานะคะ เอาโมเมธนัชชาสุขสดลงมา แล้ววันนี้นะคะ นอกจากบอลแรกของเราทำได้ดีเข้า setter zone หมด ขอชื่นชมลิเบโร่ของเราทั้งปิยนุชทั้งสุภัตรา โอ้โห สุดยอด พอเกมรับเราเหนียวขึ้น แล้ววันนี้เราเล่นแบบเหมือนไม่กดดัน เราก็ใส่บุกได้เต็มที่ ทุกอย่างมันองค์ประกอบดีหมดเลย สนุกสนานไปหมด แถมแบบเป็นความสนุกที่เราชนะอะทุกคน และในที่สุดเราก็ทำได้ดีกว่าเขาจริงๆในเซตที่2อะนะคะพูดได้เลยข้อผิดพลาดอะเห็นได้ชัดเลยว่าเซอร์เบียมีข้อผิดพลาดเยอะกว่าไทยจริงๆ เอาตรงๆเซอร์เบียคงพูดกันในใจในทีมว่ากูเอาอีกแล้วทำไมมันมาซ้ำรอยกูแบบนี้อีกแล้วแน่ๆทุกคนนึกออกปะแข่งกับแชมป์โลกไม่ธรรมดานะคะแอดพูดเลยถึงแม้ว่าองค์ประกอบในทีมของเซอร์เบียผู้เล่นจะไม่ครบก็ตาม แต่มาตรฐานของเขาว่าสูงมาก ในช่วงท้ายเซตก็มีคลุกคลิกนิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายด้วยความที่ point เรามีเยอะกว่านะ เราก็ชนะในเซตที่ 2 ค่ะ ด้วยคะแนน 25-22 นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเรามีการเคารพธงชาติคั่นคะแนนสุดท้ายนะคะ เราชนะเซอร์เบีย 2 เซตแล้วนะคะ เหลืออีกเซตหนึ่งค่ะ เรามาดูในเซตที่ 3 เพราะพูดได้เลยว่าเกมพลิกแบบนี้มันก็มี แต่ขอให้ไม่พลิกและขอให้ชนะเลยอะไปดูในเซตที่ 3 ค่ะ พอมาต้นเซตที่ 3 นะคะ ต้องบอกว่าเซอร์เบียเปิดมาดี คะแนนนำเราไป 5-2 โอ้โห อะไรกันเนี้ยเอาตรงๆทางเซอร์เบียเริ่มจับบล็อกไทยได้มากขึ้น คือไล่จับเลยค่ะ ทางโค้ชด่วนนายก็ขอเวลานอกทันทีนะคะ เพราะว่าทางโค้ชด่วนก็บอกว่าเหมือนโซนมันขลุกขลิกไปนะคะสำหรับตำแหน่งของทัพสาวไทยก็ให้กลับมาโซนให้อยู่โซนของตนเองให้เป๊ะให้ดีที่สุดในช่วงต้นเซตสาวไทยก็ตามเซอร์เบียอยู่นะคะ ประมาณ 3 แต้มหมูลุ้นเลย แต่พูดได้เลยว่าเซต3บล็อกเซอร์เบียดีขึ้นมากคือจับเราแทบได้หมดเลยอะ่ะก็เล่นเอาบล็อกตัวเก่าลงมาโจวานาสเตวานโนวิชนะคะโอ้โหพี่โจของเรานึกขึ้นได้ไหนใครบอกเสื้อขาวแพ้ตลอดอะไรโอ้โหและคะแนนเขานะก็นำห่างเราไปเรื่อยๆโอ้โหกลายเป็นแบบ 14-10 เลยนะคะห่างกัน4คะแนนเลยเยอะเหมือนกันนะ ไทยก็คือต้องนิ่งๆอะค่ะรู้เลยว่าทุกคนต้องมีสมาธิมากๆนะเวลาที่ แบบเนี้ยคะแนนห่างเยอะขนาดนี้โค้ชด่วนขอเวลานอกทันทีค่ะโค้ชด่วนก็บอกนักกีฬาเลยนะคะว่าให้เล่นไปทีละลูกอย่ารีบอย่ารีบเพราะพอรีบปุ๊บบอลแรกมันกลับไปล้นบอลแรกมันไม่เข้ามือเซตไปหมดเลยค่ะนะเวลานี้ในช่วงเซตที่3ที่มันจะมาอยู่ท้ายเซตแล้วอะพอเขาทำคะแนนตีขึ้นมาได้นะคะจนนำเราไปห่างขนาดนี้ความมั่นใจของเซอร์เบียก็มามากขึ้นเห็นได้เลยว่านักกีฬาก็ใส่เต็มที่ไม่ยั้งคือ ว้ากกันไปหมดเลยนะคะ ก็ส่งเอสิริมาลงมาเลยนะคะ เพราะว่าพรพรรณเหมือนเกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยกระทันหันนะคะ ในช่วงใต้เข่าที่เป็นอาการเขาเรียกว่าที่เธอก็เป็นมาตลอดนะคะ และสาวบิ๋มก็ถูกบอลอัดหน้าค่ะ ต้องเปลี่ยนตัวเอาศศิภาพรลงมาเลยในช่วงท้ายเซตพอท้ายเซตคะแนนห่างแบบนี้นะคะ ทางโค้ชด่วนนายก็เปลี่ยนตัวเลยนะคะ อย่างเอายุ้ยชิตาพรนะคะ หน้าบล็อกสูงลงมา เอาเอสิริมามาแทนพรพรรณนะคะ เอาออมสินศศิภาพรมาแทนชัชชุอรนะโหก็อย่างที่บอกเกมในช่วงท้ายเซตค่อนข้างที่จะเซอร์เบียก็บุกไม่ยั้งบุกเต็มที่วักเต็มที่ สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวนะคะ ในเซตที่ 3 เซอร์เบียชนะเรา 25-17 ค่ะ โอ้โห แอดไม่น่าพูดเลยนะคะ ในต้นเซตที่ 3 เนี่ยว่าไม่อยากให้เกมมันพลิกหรือเกมมันจะพลิก โอ้โห ไม่น่าพูดเลยนะคะอ่ะเราไปลุยต่อในเซตที่ 4 ค่ะ อยากให้สาวไทยชนะเพื่อจะเก็บแต้มได้เลยเหนาะๆ3แต้มบวกคะแนนระดับโลกพุ่งอีกในเซตที่ 3 เซอร์เบียบล็อกได้ 3 นะคะ เราบล็อกไม่ได้เลยแล้วทางข้อผิดพลาดเซอร์เบียได้จากเราไป 4 เราได้จากเขามา 3 นะคะ ส่วนการบุกเขาก็เหนือกว่าเรา ไม่เป็นไรค่ะ มาลุยต่อเซตที่ 4 พอมาในเซตที่ 4 นะคะโค้ชก็ยังใช้มือเซตอย่างเอสิริมามานกิจ แทนพรพรรณ เกิดปราชญ์นะคะโอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย ในช่วงต้นเซตที่ 4 เซอร์เบียก็ นำห่างเรานะคะ ประมาณ 3 แต้มต้องบอกว่า พอเขาฮึดเขาก็ฮึดเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกมันเข้าเหมือน step เดิมที่ว่าสาวไทยก็อาจจะผ่อนแรงลง และเขาก็จะรู้เกมของเรามากขึ้นนะคะพอมาในเซตที่ 4 แบบนี้ แล้วพอเขายิ่งชนะในเซตที่ 3 เซตที่ 4 เขาก็ฮึดหนักกว่าเดิม โอ้โหไม่เซตนี้ไทยต้องชนะ พอมาในเซตที่ 4 โอ้โหเซอร์เบียก็หยอดลงบ่อเราไปจังเลย โอ้โห พอมือเซตของไทยเปลี่ยนคนก็พูดได้เลยว่าเกมของไทยก็ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนนะ คือความเก๋าก็พูดได้เลยว่าอย่างพรพรรณก็เก๋ากว่าเอสิริมา อันนี้พูดตามฟอร์มแบบประสบการณ์ของพรพรรณกับเอสิริมาเลยนะคะ อันนี้พูดตามฟอร์มที่เห็นเล่นจริง ๆ เลยมาโดยตลอด ก็พูดได้เลยว่าความเก๋ามันค่อนข้างหายไปจริงๆ การเล่นบอลสูตรอะไรต่างๆ บอลไม่เข้ามือมันก็ มีมากขึ้นในการที่พรพรรณไม่ได้ลงมาเล่นนะคะหูคือณเวลานี้เราต้องบุกให้เฉียบขาดเลยนะคะ ให้เด็ดไปเลยจบที่คะแนนนั้น แล้วก็เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้ได้ เซตที่ 4 คะแนนเขาก็นำเราหนีไปเลยอะค่ะ เป็นแบบ 13-6 คือหนักกว่าเซตที่ 3 อีก ไม่จบที่ 4 เซตแน่นอน โค้ชด่วนขอเวลานอกเรียกสติเลยนะคะ โค้ชด่วนก็คือพูดเลยว่าแบบ คือตอนนี้เราขาดสติอยู่ก็คือเอาสติกลับมาแล้วก็เล่นให้ชัดเอาให้ชัดไปเลย เกมบล็อกของเซอร์เบียในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 ก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ เขาก็จับบล็อกเราได้มากขึ้นจริงๆ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกใช้มือบล็อกอย่างโจวาน่าสเตวานโนวิชนะคะโอ้โหจับบล็อกไทยเต็มๆ คือแล้วด้วยความที่เซอร์เบียเขาก็สูงกว่า คือหุ่นเขาแข็งแกร่งเหมือนแบบบึกบึนกว่านะคะ พอมาในช่วงท้ายเซตแบบนี้เซตยิ่งเซตที่4แบบนี้สาวไทยก็ อ่อนล้าลงด้วยเขาก็ได้เปรียบทางด้านเกมบุกด้วยเพราะเขาก็เฉียบขาดกว่าเขาได้เปรียบกว่านั่นแหละค่ะทุกคนโอ้โหเราต้านไม่อยู่ดักไม่อยู่จริงๆและอย่างที่บอกเห็นได้ชัดเลยมือเซตไม่เข้ามือนะคะสำหรับเอสิริมามานากิจเซตไม่เข้ามือเท่าไหร่เลยนะคะแนนในเซตที่4หนักกว่าเดิมอีกนะคะห่างหนักกว่าเดิมอีกทุกคนเห็นไหมอย่างที่บอกว่าพอเราเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็ระบบทีมมันก็เปลี่ยนจริงๆสุดท้ายนะคะเซอร์เบียก็ชนะเราในเซตที่4 25-12 นะคะทำให้ตอนนี้แต้ม point ในเซตเท่ากันนะคะ2เท่าต้องมาลุยในเซตตัดสินเซตที่5ซึ่งแข่ง15ลูกโอ้โหเซอร์เบียเนี่ยนะคะเล่น5เซต3นัดติดต่อกันแล้วต้องบอกว่าเขาก็เหนื่อยนะแต่ด้วยความที่เขาแบบฮึดอะคือความเป็นเซอร์เบียทุกคนนึกออกป่ะอะมาเล่นเซตที่5กับสาวไทยอีกโอ้โห เกมมันจะพลิกอะไรขนาดนี้ล่ะแอดไม่น่าพูดจริงๆวันนี้ทางโค้ชด่วนนี้พักทัดดาวยาวเลยนะคะคือ ไม่มีเลยนะ ในเซตที่5ก็เป็นผู้เล่นชุดเดิมนะคะทางพรพันธ์ก็น่าจะไม่สามารถลงมาได้เลยจริงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะเล่นให้เต็มที่เลยในเซตสุดท้ายนี้โอ้ยประมาณเซตที่5แอดพูดเลยนะคะทุกคนต้องเป็นแน่นอนคือหัวใจมันจะแบบไม่ใช่แล้วคือไม่ได้คือทีมไทยต้องสติดีๆนะคือมีแค่15ลูกเราต้องโอเคสิอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยและไทยก็ทำได้ดีนะทุกคนในช่วงต้นเซตนะคะคือเกมก็แต้มต่อแต้มเลยแบบ3-3 4-4 5-5 เซตที่5คือไทยเปลี่ยนสูตรการเล่นใหม่หมดเลยนะคะคือให้หัตถยาเตยเนี่ยเตยหัตถยาบำรุงสุขบล็อกหน้าบล็อกเดี่ยวคนเดียวเลยคือพอให้เตยบล็อกเดี่ยวนะคะและให้ทุกคนช่วยกันเล่นเลยแบบเต็มที่เลยนะคะหูยทำไมมันลุ้นขนาดนี้เนี่ยเซตที่5ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะมันบีบหัวใจมากในการที่ไทยจะตีแต่ละลูกในเซตที่5เนี่ยทุกคนนึกออกไหมคือตัวคนดูเนี่ยเวลาดูมันอยู่ไม่นิ่งจริงๆทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงไม่ไหวแล้วค่ะอ่ะไปต่อคะแนนก็แต้มต่อแต้มเลยนะคะ5-5 6-6 7-7 แบบเนี้ยคือเราก็ไล่มาเลยนะคะไล่มาพยายามแบบไม่ให้เขาตีห่างไปมากกว่านี้ทุกคนอุ้ยเห็นสาวไทยคือพอตีเสมอได้นะคะทุกคนในเซตที่5คือชัชชุอรนี่คือวากเลยคือแบบมันต้องแบบนี้คือเราเข้าใจเลยอะว่าช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นยังไงส่วนทางเซอร์เบียนะทุกคนคือก็เหมือนแบบเขาก็เปิดเสื้อวากของเขาเลยคือ เอาตรงคนดูก็ไม่ไหวแล้วจริงๆนะเวลานี้นะคะ7เท่าและช่วงในเซตที่5นะคะนักกีฬาก็จะเดือดมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคือถ้าใครไม่ทัดก็คือฟ้องเลยว่าไม่ทัดถ้าใครทัดก็คือแบบคืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือฟ้องเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งทัดคือมันเป็นอะไรที่มันต้องได้คะแนนได้แต่ละลูกเลยทุกคนในเซตที่5ต่างฝ่ายก็ต่างเดือดมากหูมันกลับมาเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับเซอร์เบียอีกครั้งเหมือนปีที่แล้วจริงๆโอ้ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงจริงๆค่ะแอดเนี่ยและที่สำคัญกำลังใจในสนามที่เชียร์ทีมไทยดีมากวันนี้ รู้สึกว่าโอ้โหมันดีใจไปหมดเลยอะทุกคนถึงแม้ว่าเกมจะเป็นยังไงนะพูดเลยว่าสุดแล้ววันนี้เห็นได้เลยว่าในเซตที่5สาวไทยเหนื่อยมากแต่รู้เลยว่าคือเต็มที่มากๆคือใส่สุดมากๆเอาเลยว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมพอเวลาที่แบบไทยได้แต้มกับทีมที่มันหนักๆทีมแบบเนี้ยคือไม่รู้ทำไมแอดรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันสามารถแบบน้ำตาคลอได้เลยเพราะว่าเราเห็นถึงความพยายามของเขาจริงๆอะแล้วมันเป็นกับเซอร์เบียอีกแล้วอะส่งวิภาวีลงมาช่วงท้ายเซตค่ะตอนนี้คะแนนเท่ากัน11-11นะคะเปลี่ยนวิภาวีลงมาเอาเลยเปลี่ยนหัตถยาลงมาด้วยและเซอร์เบียก็มาตีออกทางด้านแบบคะแนนสำคัญนะคะแอดถึงบอกว่าขอบคุณเซอร์เบียโอ้โหพอหัตถยาลงมาบล็อกบอลเร็วเขาได้จริงๆโค้ชด่วนขอเวลานอกไปรอบที่แล้วคืออ่านขาดจริงๆว่าเขาก็จะเล่นบอลเร็วถ้าบอลแรกเขาเข้ามือส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นบอลเร็วกับเราโอ้โหเตยปิดแบบ น้ำตาจะไหลแล้วตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนี่สุดยอดไทยขึ้น set point ทุกคน14-11 โอ้ my god คือ เฮ้ยสุดยอดพอวิภาวีลงมาเกมรับก็ดีขึ้นและทุกคนก็เหมือนช่วยกันเล่นมากขึ้นเลยนะคะ เฮ้ยทำไมเนี่ยสุดยอดไปหมดเลยหัวใจจะวายนะตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆค่ะไทยคือเหลืออีกลูกเดียว14-12ดูสิจะปิดที่ใครโอ้โหก็ยังปิดไม่ได้ค่ะไทยเขาก็ไล่มาเป็น13-14โอ้ my god กลายเป็น14-14โอ้โหไทยยังปิดไม่ได้ my god เป็นไปได้ยังไงทุกคนสุดท้ายเซอร์เบียมาชนะไทยค่ะ ด้วยคะแนนเดียว16-14โอ้ my god อะไรกันเนี่ย เป็นไปได้ยังไง เฮ้ยอ่ะโอเคไม่เป็นไร ปรับอารมณ์กันค่ะสนุกแล้วสนุกแล้ววันนี้ไทยทำเต็มที่ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะเราเก็บแต้มในรายการได้1แต้มกับการแข่งขันกับเซอร์เบียเอาทำไม แอดรู้สึกว่าไม่อยากจะปรับอารมณ์ไปมากกว่านี้เลยทุกคนมันเหมือนหัวมันจะหลุดยังไงก็ไม่รู้แปลกๆอ่ะไม่เป็นไรใจเย็นนะคะทุกคนเกมพลิกของจริง โอเคไทยทำเต็มที่แล้วทุกอย่างวันนี้โอเคแล้วนะทุกคนอ่ะช่วยเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยปลอบแอดหน่อยค่ะทุกคน ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างเฮ้ยมันพลิกแบบนี้ได้ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทัพนักตบสาวไทยในการแข่งขันนัดต่อไปที่จะเจอกับโครเอเชียนะคะคืนนี้เที่ยงคืนเป๊งค่ะ เฮ้ยทุกคนใจเย็นๆปลอบแอดหน่อยปลอบแอดก่อน